สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เบรกเกอร์ที่แข็งแรงและทนทานนะคะ อย่าง GoPact ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่คุ้มค่า คุ้มราคา รองรับมาตรฐานสากล IEC ค่ะ สามารถมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยที่เหนือกว่าค่ะ ซึ่ง GoPact นะคะเป็น Molded Case Circuit Breaker หรือ MCCB ค่ะ เหมาะในงานขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาออกแบบมาให้ใช้งานง่าย แล้วก็เข้าถึงข้อมูลง่ายค่ะ เพียงแค่สแกน QR code ที่อยู่บนตัวเบรกเกอร์ค่ะ และความง่ายของเขาอีกอย่างนะคะ คือ Trip Unit สามารถตั้งค่าได้ทุกรุ่น และยังมีให้เลือกทั้งแบบ Thermal โดยใช้หลักการทำงานทางความร้อน โดยแปลกระแสไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนในการสั่งให้ทริป และแบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งต้องการความแม่นยำที่สูงกว่าในการทริป โดยแบบอิเล็กทรอนิกส์จะมีในรุ่นเฟรม 800 เท่านั้น ถ้าหากงานไหนนะคะต้องใช้เบรกเกอร์นะคะ ก็แนะนำเป็น GoPact เลยค่ะ เพราะว่า GoPact มีความคุ้มค่า คุ้มราคา แล้วก็ทนทานนะคะ แล้วในคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาแนะนำข้อดีของ GoPact กันค่ะ